อยากขึ้น rank คอนต้องทำยังไง คลิปนี้ทีม C มีคำตอบครับผม ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในการกดโซโล่การขึ้น rank คอนนะครับไม่ใช่เรื่องที่ใครๆก็ทำได้นะครับแต่ว่าต้องอาศัยดวงและฝีมือค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าในบางทีนะครับเราเล่นเก่ง แต่ว่าทีมเราไม่เก่ง carry ยืนเลนไม่ได้ mage ไม่เติมเกม offlane สู้เลนไม่ไหวเราก็แพ้ได้นะครับหรือว่าบางเกมเนี่ยเราเก่งทีมเก่งเล่นดีกันมาทั้งเกมนะครับพลาดทีเดียวโดนสวนบ้านแตกเราก็แพ้อีกฉะนั้นนะครับมันต้องอาศัยดวงกับฝีมือประมาณหนึ่งเลยนะครับในการกดโซโล่นะครับนี่หมายถึงในการกดโซโล่นะไม่ได้หมายถึงว่าการกด สาม หรือว่ากด ห้า นะครับซึ่งปกติแล้วคนที่ดูคลิปผมเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยละเจ็ดสิบกดโซโล่ใช่ไหมที่มาดูคลิปเนี่ยใช่แหละใช่แหละแน่นอนเอาล่ะทุกคนคงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าอยากขึ้น rank คอนต้องทำยังไง ไปดูกันเลยจ้า อย่างแรกนะครับที่ทุกคนจะต้องมีถ้าอยากขึ้น rank คอนให้ได้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือเวลาในการเล่นนั่นเองนะครับจะเหมือนกวนตีนจะไม่ได้กวนตีนนะครับถ้าสมมติคุณไม่มีเวลาเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปขึ้น rank คอนได้ล่ะครับใช่ไหมคุณต้องมีเวลาเล่นนะครับแล้วถ้าถามว่าพี่ครับเราต้องใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงต่อวันล่ะครับพี่สำหรับผมนะครับผมคิดว่าวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปเล่นเยอะมากครับเดี๋ยวปวดหัวนะครับต่อไปข้อที่สองถ้าหากคุณจะขึ้น rank คอนให้ได้เนี่ยคุณจะต้องมีฝีมือพอสมควรนั่นเองนะครับมีฝีมือในที่นี้นะครับไม่ได้แปลว่าเก่งเลิศเลอมาจากไหนนะครับแต่ว่าเล่นฮีโร่ที่เป็น main ของคุณให้เก่งมากๆก็พอแล้วนั่นเองนะครับเอาแล้วถ้าถามว่า main ฮีโร่คืออะไรล่ะครับ main ฮีโร่ก็คือฮีโร่ที่คุณเล่นแล้วคุณรู้สึกว่าแม่งชอบอ่ะชอบฮีโร่ตัวนี้ชิบหายเลยแบบเล่นเข้าใจกับเราแบบรู้จังหวะอะไรทุกอย่างเลยครับแบบรู้จังหวะโอ้ยจังหวะนี้ควรทำอย่างนี้จังหวะนี้ควรทำอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าฮีโร่ตัวเนี้ยครับเป็นฮีโร่ที่ดึงประสิทธิภาพของคุณออกมาได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้แหละที่เขาเรียกว่า main ฮีโร่นั่นเองนะครับโดยที่ผมแนะนำนะครับคุณควรจะมี main ฮีโร่อย่างน้อย สอง ตัวนะครับสองตัวนี่สองตำแหน่งนะครับถ้ามีตำแหน่งเดียวเนี่ยแน่นอนครับในการกด rank เนี่ยมันจะต้องมีคนที่มาแย่งตำแหน่งนั้นเราอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็มีอย่างน้อยสองตำแหน่งนะครับเพื่อป้องกันไว้นั่นเองนะครับและข้อที่สามนะครับเป็นข้อสุดท้ายนั่นเองนะครับวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วนะครับและทำให้ผมขึ้น rank คอนมาได้นะครับผมก็ไม่ได้ rank สูงหรอกตอนนี้ก็อยู่ที่คอนยี่สิบดาวนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะล่วงไปถึงไหนครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่คอนยี่สิบดาวนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับและวิธีนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับของผมก็เลยนะครับก็คือจังหวะในการกด rank นั่นเองนะครับยกตัวอย่างในแบบแรกนะครับก็คือช่วงเวลาในการกด rank นั่นเองครับไม่ได้หมายถึงว่าเช้ากลางวันเย็นนะหมายถึงแบบว่าหมายถึงช่วงต้นซีซั่นกลางซีซั่นแล้วก็ท้ายซีซั่นนั่นเองนะครับโดยถ้าคุณจะกดช่วงต้นซีซั่นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าพวกสัตว์ประหลาดพวก top ร้อยนะครับมันจะอยู่พวก commander นี่แหละและการที่เราจะชนะแต่ละเกมนะครับเราต้องเจอกับสัตว์ประหลาดพวกนี้หลายตาเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าคุณจะกด rank ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะแบบว่าอยากขึ้นกอเลียสไงก็เลยต้องแข่งกันเล่นนั่นเองนะครับหรือถ้าคุณอยากเก็บ rank จริงๆนะครับและไม่ค่อยอยากตึงเท่าไหร่ก็เน้นเป็นช่วงกลางซีซั่นถึงท้ายซีซั่นนะครับเพราะว่าพวกคนเก่งๆเนี่ยก็จะอยู่ตามลำดับของตัวเองแล้วพวก top ร้อยก็จะอยู่ในโซน top ร้อยพวก supreme ก็จะอยู่แบบ supreme ประมาณนี้พวก rank คอนก็จะอยู่ในช่วงของเขานั่นแหละครับก็เหมือนแบบทุกคนก็จะอยู่ในที่ของทุกคนควรจะอยู่นั่นแหละครับก็จะสามารถขึ้น rank ง่ายกว่าต้นซีซั่นนั่นเองนะครับส่วนในแบบที่สองนะครับก็คือการกด rank ในแต่ละวันนั่นเองนะครับโดยวิธีที่ผมใช้นะครับก็คือ ทฤษฎีแพ้สองตาเลิกนั่นเองนะครับ โดยวันนี้ผมมีทั้งหมด สี่ แบบมาบอกทุกคนกันนะครับ หนึ่ง แบบแรกนะครับ สมมติเราเปิดเข้าเกมมาใช่ไหมเปิดเกมมาเลย เรายังไม่เล่นสักตานะครับ แล้วกดเล่นตาแรกแล้วเราแพ้ไม่เป็นไร กดตาที่สองต่อ แล้วถ้าเราแพ้อีกหยุดเลยครับ วันนั้นนี่คือเราจะไม่เล่นแรงอีกแล้วนะครับ ก็คือหยุดเลยไปเล่นโหมดธรรมดานะครับ แพ้สองตาคือเลิกเล่นแรงเลยนะครับ ให้รอวันต่อไปแล้วเล่นใหม่นั่นเองนะครับสองสมมติตาแรกแพ้ไม่เป็นไร กดตาที่สองต่อเลยครับถ้าสมมติตาที่สองชนะให้กดไปอีกตาหนึ่งถ้าสมมติตาที่สามชนะก็เล่นต่อไป ถ้าสมมติตาที่สามแพ้ก็ให้หยุดเลยครับ อันนี้ก็ปกตินะครับก็คือแพ้สองตาเลิกนั่นแหละเหมือนกัน ต่อไปแบบที่สาม สมมติกดเกมแรกชนะใช่ไหมกดที่สองแพ้ แล้วถ้ากดเกมที่สามแพ้อีกก็เลิกครับ แต่ถ้าสมมติกดเกมที่สามชนะก็ให้เล่นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะแพ้นั่นแหละครับ อันนี้ก็แพ้สองตาเลิกเหมือนกันนะครับ แบบที่สี่นะครับวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ทำให้ผมขึ้นแรงคอนมาได้นั่นเองนะครับถ้าสมมติเกมแรกเราชนะ เกมที่สองเราชนะ แล้วเกมที่สามเราแพ้เราหยุดเลยครับ ถ้าสมมติชนะสองเกมต่อเนื่องแล้วเนี่ยถ้าแพ้อีกเกมเดียวก็คือเลิกเลยครับ ก็คือเลิกเลยวันนั้นก็คือเราจะไม่เล่นแรงแล้วนะครับในวันนั้นนะครับเล่นวันต่อไปนั่นเองนะครับ โดยเคสนี้นะครับผมก็เจอมากับตัวเองเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอยู่แค่แรงคอนสิบดาวนะครับ แล้วก็คืนเดียวเนี่ยผมมาอยู่ที่คอนยี่สิบดาวนะครับเรียกได้ว่าชนะสิบตารวดนะครับ ก็คือวิธีที่ผมใช้นะครับก็คือตามนี้เลย ตอนแรกผมกดตาแรกชนะ ตาที่สองชนะ ผมชนะมาเรื่อยๆเลย ก็กดชนะชนะชนะ ก็คือกดแบบทั้งคืนอ่ะ กดต่อเนื่องเลยนะ คือแพ้เมื่อไหร่ก็หยุดนะครับ แล้วทีนี้ผมก็แพ้ ผมก็เลยก็ได้มาสิบดาวครับ โดยถ้าคุณทำตามนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณมีโอกาสขึ้นแรงคอนได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้เองใช้จริงนะครับ และได้จริงด้วย และถ้าใครใช้แล้วได้ผลเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายจ้ะ